ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Raiwin YouTube ค่ะ วันนี้เรามีแอปมาแนะนำนะคะ เป็นแอปแก้ไขรูปภาพที่ภาพของเรานะคะ เกิดการภาพแตก ภาพมีจุดน้อย ภาพไม่ชัดนะคะ อันนี้เราก็จะนำมาแก้ไขในแอปนี้กันเลย ซึ่งแอปนี้นะคะชื่อว่า Remini นะคะ สามารถดาวน์โหลดได้ตาม Play Store เนาะ เมื่อเราดาวน์โหลดแอปเสร็จแล้วนะคะ ก็กดเข้าไปในแอปเลย สำหรับคนที่เพิ่งดาวน์โหลดมาใหม่ๆนะคะ มันก็จะมี ให้เราสมัครสมาชิกนะคะ เราก็สมัครไป อันนี้น้ำสมัครแล้วนะคะ มันก็จะมาหน้าแบบนี้เลย ก็ให้เรานะคะ กดคำว่าปรับแต่งค่ะ แล้วก็เลือกรูปภาพนะคะ ที่เราต้องการจะแก้ไข รูปภาพนะคะ เลือกไปเลย โอเค แล้วก็กดระบุนะคะ มันจะแก้ไขให้เรา ก็ต่อเมื่อเราดูโฆษณาของมันจบนะคะ เดี๋ยวมันจะมีโฆษณาขึ้น
Shopee ใจป้ำเติมเงินมือถือให้
โอเค จากนั้นก็กดกากบาททิ้งเลยค่ะ มาแล้ว เรามาสังเกตกันนะคะ ว่าระหว่างภาพที่ยังไม่ได้แก้ไขเนี่ยมันเป็นยังไง ดูนะคะ อันนี้คือยังไม่ได้แก้ไขนะคะ แล้วก็มาดูตัวนี้ค่ะ อันนี้คือแอปแก้ไขให้เราแล้ว สังเกตดูตัวไอ้ตรงหน้านะคะ ตรงใบหน้าของผู้หญิงคนนี้นะคะ จะมีจุดแตกนะคะ แต่พอแก้ไขมาแล้วก็หน้าเนียนเลย อันนี้จะชัดกว่านะคะ สังเกตนะคะ นี่ โอ้โห แอปนี้ถือว่าสุดยอดมากเลยนะคะ เมื่อมาทำการปรับแต่งให้เราแล้วนะคะ ให้มาที่ด้านบนเลย แตะไปที่คำว่าเลข2นะคะ แล้วก็ เราก็จะกดบันทึกรูปของเราลงแกลเลอรี่นะคะ
Shopee ใจป้ำเติมเงินมือถือให้ฟรีทุกค่าย
แล้วก็กดปิดไปซะ โอเค ก็กดอีกนะคะ
Digital Twin ด้วย AI เทคโนโลยีสุดล้ำให้คุณเห็นตัวเองในแบบที่ไม่เคยเห็น
มันก็บันทึกให้เราเรียบร้อยแล้ว
ถ้าวันนี้คุณทำงาน
โอเค มันบันทึกให้เราลงแกลเลอรี่เรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูกัน นี่ ได้แล้วนะคะ รูปภาพตัวนี้สำหรับใครนะคะที่ ชื่นชอบแอปนี้ก็สามารถไปดาวน์โหลดกันได้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ